สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับเข้าสู่พอดแคสต์สถานีพักใจ เราอยู่กันที่ อี พี ที่เจ็ดนะคะ อี พี นี้เรามาทำความรู้จักกับตัวเองกันนะคะ บางคนอาจจะรู้แล้วว่า อ้าว เราชื่ออะไร พ่อแม่เราชื่ออะไร เราคือใคร แต่หลายๆครั้ง หลายๆอย่างในชีวิต ที่เกิดขึ้นนะคะ บางครั้งมันก็ทำให้เราไม่เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองทำ หรือไม่แน่ใจว่าจะตัดสินใจยังไง บางทีปัญหาอาจจะมาจากการที่เรา ไม่รู้จักตัวเองดีพอ วันนี้เรามาทำความรู้จักตัวเองผ่านคำถาม นะคะ ก็เตรียมกระดาษปากกา iPad หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่ใช้ในการจดบันทึกได้ แล้วก็ ในระหว่างที่เราเขียนสิ่งต่างๆ ที่ครูฝ้ายได้ถามเป็นคำถามไป หลายๆอย่างอาจจะตกตะกอนออกมาแล้วเราก็อาจจะได้คำตอบในสิ่งที่เรา สงสัยมานาน หรือตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ นะคะ อริสโตเติลเคยพูดไว้ว่าการรู้จักตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาทั้งปวง นะคะ ก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเนี่ย มันมาจากการที่เราต้องรู้จักตัวเองก่อนนะคะ มาสู่คำถามแรกนะคะ อันนี้น่าจะ เคยได้ยิน แล้วก็คุ้นเคยกันพอสมควรนะคะ นั่นก็คือคำถามที่ว่า ความฝันของคุณคืออะไร อันนี้คือข้อแรกนะคะ ลองเขียนดูโดยที่ ไม่ได้ตั้งเงื่อนไขว่า จะต้อง มีเรื่องของอาชีพ มีเรื่องของอะไรเข้ามาเกี่ยว ลองเขียนสิ่งที่มันมาจาก จิตใจความรู้สึก ว่าความฝันของเรา คืออะไร ข้อที่สอง เมื่อวาระสุดท้ายของคุณมาถึง สิ่งที่คุณจะเสียใจมากที่สุด หากยังทำไม่สำเร็จ คืออะไร สำหรับคำถามนี้อาจจะฟังดูแล้วโหดร้ายนะคะ ว่าแบบอุ้ย ถ้าเราใกล้ตาย เราจะเสียใจที่สุด ถ้าเราทำสิ่งนี้ไม่สำเร็จ มันคืออะไร ในส่วนของแต่ละคำถาม ถ้าอยากเขียนคำตอบลงไปเลย ก็แนะนำว่าเขียนลงไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็กดหยุดวิดีโอ แล้วก็เดี๋ยวค่อยฟังข้อถัดไป ให้เวลากับตัวเองไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ข้อถัดไป ถ้าเงินและเวลา ไม่ใช่ข้อจำกัดในชีวิตของเรา เราอยากทำ หรืออยากมีอะไร เงินและเวลาส่วนใหญ่แล้วจะชอบมา จำกัด ทั้งในด้านความฝัน สิ่งที่เราอยากทำ สิ่งที่เราอยากเป็น ถ้าเราไม่มีเรื่องเงินและเวลามาเป็นข้อจำกัดล่ะ เราอยากทำอะไร นี่คือคำถามข้อที่สามนะคะ ข้อที่สี่ แรงจูงใจในการดำเนินชีวิตของเรา คืออะไร อะไรที่ทำให้เราอยากตื่นเช้าในทุกวัน อะไรที่ยังทำให้เราอยากหายใจอยู่ในทุกวันนี้ อะไรที่ทำให้เราอยาก มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ อะไรคือแรงจูงใจนั้นในการดำเนินชีวิตของเรา ลองเขียนออกมานะคะ ข้อที่ห้า ข้อจำกัดในชีวิตของคุณ คืออะไร ข้อจำกัดของแต่ละคนมีไม่เหมือนกันนะคะ ก็ลองเขียนออกมาว่าอะไร คือข้อจำกัดของเรา ในหลายๆแง่มุม อาจจะมีมากกว่าหนึ่งข้อ อาจจะมีมากกว่าสองข้อ ลองใช้เวลานั่งนึกแล้วเขียนออกมานะคะ ข้อที่หก ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา อะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เราทำสำเร็จ ข้อที่หกนะคะ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา อะไรที่เราคิดว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันอาจจะยิ่งใหญ่สำหรับเรา ไม่ยิ่งใหญ่สำหรับคนอื่น ไม่เป็นไร เอาสิ่งที่เรานึกแวบขึ้นมา แล้วลองเขียนออกมา เล็กน้อยแค่ไหน แต่นั่นคือชัยชนะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของเรา มันไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะ ลองเขียนออกมาค่ะ ข้อที่เจ็ด ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา อะไรคือความผิดหวังที่รุนแรงที่สุด มันคือเรื่องอะไร ที่ทำให้เราเสียใจ ทำให้เราผิดหวัง มากที่สุด เขียนออกมานะคะ ต่อมา ข้อที่ แปด ปกติแล้ว เราทำให้ตัวเองมีความสุขได้ยังไง ข้อนี้เป็นคำถามที่ แทบจะไม่เคยถามตัวเองเลยนะคะว่า เราให้ความสุขกับตัวเองในรูปแบบไหนบ้าง ลองเขียนออกมานะคะว่าปกติแล้วเราให้ความสุขกับตัวเองอย่างไร ต่อไปข้อที่ เก้า นะคะ ต่อไปข้อที่ เก้า คุณคิดว่าผลงานที่ดีที่สุด ที่เคยทำ มาตลอดชีวิต คืออะไร ทั้งชีวิตของเราเนี่ยลองเลือกมาหนึ่งอย่าง ที่คิดว่าดีที่สุด นะคะ จะสังเกตว่าครูไม่ได้แชร์ในส่วนของครูให้ฟังเลย เพราะว่าไม่อยากจะให้ ไป กระทบหรือว่าไปทำให้สิ่งที่เป็นคำตอบจริงๆของผู้ฟังของเด็กๆของทุกคนที่ฟังอยู่นะคะ เหมือน ไม่ไม่ตรงตามความเป็นจริงอะค่ะ เพราะบางครั้งถ้าเราฟังของคนอื่นไปด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ หรือเราก็เป็นอย่างนี้ นั่นก็จะทำให้เราไขว้เขวและสุดท้ายกลายเป็นว่ามารู้จักครูฝ้ายแทนที่จะรู้จักตัวเอง นะคะ แต่ถ้าใครสงสัยอยากแชร์ข้อไหน หรืออยากให้ครูฝ้ายช่วยเล่าประเด็นไหน ก็คอมเมนต์บอกข้างล่างได้นะคะ เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าข้อต่อไปเป็นข้อที่เท่าไหร่แล้ว ข้อต่อไปนะคะ ถัดมาจากข้อเมื่อกี้เลยค่ะ ที่บอกว่าผลงานที่ดีที่สุดที่เราทำมาตลอดชีวิต เอาดีที่สุดอย่างเดียวคืออะไรใช่ไหมคะ ข้อถัดไป แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าผลงานนั้นเป็นสิ่งที่ ดีที่สุด อะไรเป็นคน อะไรเป็นตัวบอกเรา ใครบอกเรา หรือเพราะอะไรที่เรารู้ว่าอันนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุด เป็นผลงานที่เราทำได้ดีที่สุดในชีวิตของเรา ข้อต่อไปนะคะ สิ่ง หรืองาน ถ้าเป็นนักเรียนก็คือ วิธีการเรียนหรือสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ตอนนี้ หรือถ้าเป็นวัยทำงานที่ฟังอยู่นะคะ สิ่งที่ทำงานที่ทำรูปแบบการเรียนที่เรียนอยู่ตอนนี้ เมื่อเทียบกับห้าปีก่อน เหมือนหรือต่าง กันยังไง นะคะ ข้อต่อมา สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ถ้าเป็นวัยทำงานก็คืองานนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนก็คือการเรียน เรารู้สึกสนุกกับส่วนไหนของมันมากที่สุด ถ้าเป็นในรูปแบบของงาน ส่วนไหนของงานที่สนุกที่สุด ที่เรารู้สึก enjoy ไปกับมันมากๆ เรื่องเรียน ส่วนไหนที่เรา เรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำให้เรา enjoy กับการเรียนมาก เพราะจุดนี้เลย ลองเขียนนะคะ ข้อถัดมา สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ถ้าเป็นเรื่องงานก็คือเรื่องงาน ถ้าเป็นเรื่องเรียนก็คือเรื่องเรียน เรารู้สึกสนุกน้อยที่สุด คืออะไร ในส่วนของงาน ในส่วนของการเรียน สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันสนุกน้อยที่สุด ข้อต่อไป เรามักจะผัดวันประกันพรุ่งกับเรื่องอะไร เรามักจะผัดวันประกันพรุ่งกับเรื่องอะไร ลองเขียนนะคะ อ่า คิดว่าหลายๆคนต้องมี อย่างของครูฝ้ายก็มี แต่ว่าไม่อยากจะชี้นำนะ <laughs> ก็จะมีบางเรื่องที่เหมือนเป็นซอมบี้ลิสต์ เขียนว่าจะต้องทำมาแล้วประมาณ สองสาม เดือน ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ ข้อถัดไป ความภูมิใจในชีวิตของคุณคืออะไร ความภูมิใจในชีวิตของคุณคืออะไร อะไรคือความภูมิใจของเรา ไม่ต้องสนใจว่าของความภูมิใจของคนอื่นจะยิ่งใหญ่ ของของเรานิดนิดเดียว ตัวเราคือตัวเรา เงื่อนไขปัจจัยในชีวิตของแต่ละคนมีไม่เหมือนกันนะคะ ความภูมิใจของเราคืออะไรล่ะ ลองนั่งนึกนะคะ เอ๊ะ หรือมันเป็นเรื่องนั้น ตอนเด็ก ตอนโต ตอนทำงาน ลองเขียนนะคะ ข้อต่อมา ลองอธิบายความเป็นตัวของเราสิ ลองเขียนอธิบายตัวเองออกมาว่าเราคือ ตัวตนแบบไหน เราคือคนยังไง นะคะ ข้อถัดไป พฤติกรรมที่เราควรปรับปรุงคืออะไร บางคนบอกว่า โอ้ คงจะยาว หนึ่งหน้ากระดาษ ก็ลองเขียนค่ะ บางคนบอกว่า เอ๊ะ อาจจะแค่ สองสาม อย่าง แต่ต้องเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันควรปรับปรุงนะ คือเรื่องอะไร ข้อต่อไปให้คิดแล้วตอบทันทีนะคะ เป็นคำถามที่ให้ให้ตอบอย่างฉับพลันเลย เพื่อที่จะได้รู้ตัวเองเลยว่าเรามีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตระดับไหน คิดแล้วตอบทันทีเลยค่ะ คุณมีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตในระดับไหน มาก เฉยๆ น้อย ลองตอบนะคะ ข้อต่อไปก็เช่นเดียวกันให้คิดแล้วตอบทันทีเลยนะคะ ตอนนี้เรามีความเป็นอยู่ หรือดูแลตัวเอง ดีมากแค่ไหน ตอนนี้เรามีความเป็นอยู่ มีการดูแลตัวเอง ดีมากน้อยแค่ไหน ตอบทันทีเลยนะคะ ข้อต่อมาให้ตอบทันทีเช่นกัน เราสนุกและพึงพอใจกับสิ่งที่ประสบอยู่มากน้อยแค่ไหน เราสนุกและพึงพอใจกับสิ่งที่เราประสบอยู่มากน้อยแค่ไหน ตอบทันทีเลยนะคะ ข้อต่อไป หากเสกให้ความกลัวหายไปจากชีวิตคุณได้หนึ่งอย่าง ความกลัวที่ว่านั้นคืออะไร หากเสกให้ความกลัวหายไปจากชีวิตได้หนึ่งอย่าง ความกลัวที่ว่านั้นคืออะไร ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ส่วนไหนในชีวิตที่คุณคิดว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ส่วนไหนในชีวิตที่คุณคิดว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ลองเขียนออกมาดูนะคะ และสุดท้ายเรามาลองประเมินตัวเองกันค่ะ ให้ระดับหนึ่งถึงสิบ สิบคือสูงสุด หนึ่งคือต่ำสุด สังคม ในด้านสังคม หนึ่งถึงสิบ ให้ตัวเองเท่าไหร่ ลองเขียนค่ะ การทำงาน หนึ่งถึงสิบ ให้ตัวเองเท่าไหร่ ลองเขียนค่ะ ถ้าในวัยเรียนก็อาจจะเป็นเรื่องของการเรียน ครอบครัว หนึ่งถึงสิบ ให้ตัวเองเท่าไหร่ ปฏิสัมพันธ์ หนึ่งถึงสิบ ให้ตัวเองเท่าไหร่ ลองเขียนออกมานะคะ คำตอบของคำถามที่ถามในวันนี้ คำตอบของแต่ละคนแตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่เราน่าจะได้จากการเขียนคำตอบออกมา เราคงได้รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็คงจะสามารถพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็สามารถก้าวเดินต่อไปได้ เพราะว่าเพื่อนที่ดีที่สุดก็คือตัวเรา เราอยู่กับตัวเรามาทั้งชีวิต และหลังจากนี้เราก็ยังต้องอยู่กับตัวเรา ดังนั้น พอดแคสต์วันนี้น่าจะเป็นการที่ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งของเรา นั่นก็คือตัวเราเอง ขอบคุณที่ให้ครูฝ้ายเป็นเพื่อนที่จะทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้นในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ให้ครูฝ้ายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต แล้วก็ขอบคุณที่ให้ครูฝ้ายเป็นส่วนหนึ่งในชีวะนะคะ ใน อี พี ถัดไปเป็นหัวข้ออะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าพอดแคสต์นี้มีประโยชน์กับคนรอบตัว อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่คุณรักนะคะ แล้วเจอกันในพอดแคสต์ถัดไป ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ